กธนาคารยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิกันจอมพลังแต่มีเรื่องที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับกธนาคารและมูลนิธิธรรมนัส กธนาคารยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมูลนิธิกันจอมพลังซึ่งเป็นสถาบันในข่าวลือว่าช่วยเหลือในการสู้รบทางการเมืองร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานที่ปรึกษากธนาคารกล่าวว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยเมื่อถูกถามเกี่ยวกับการกำหนดให้มูลนิธิธรรมนัสเป็นผู้รับทรัพย์สินของมูลนิธิกันจอมพลังในกรณีที่มูลนิธิดังกล่าวล้มละลาย แต่ที่น่าสนใจคือเมื่อถามว่ามูลนิธิกันจอมพลังเขียนข้อบังคับเองหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเป็นเรื่องของเขาเองและเขาไม่เคยมาถามกธนาคารซึ่งการกล่าวเช่นนี้อาจสร้างความสงสัยว่ามีความเกี่ยวข้องระหว่างกธนาคารและมูลนิธิกันจอมพลังหรือไม่หรือว่ามันเป็นเรื่องของการขัดแย้งภายในพรรคการเมือง และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนพลาดในขณะที่กธนาคารยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิกันจอมพลังแต่พวกเขาก็ไม่ได้ตั้งตนอยู่นอกเหตุการณ์ที่กระทบทั้งประเทศพรหมเผ่าแสดงความเห็นต่อสื่อมวลชนว่ากธนาคารต้องการให้สื่อมวลชนมุ่งมั่นสนใจกับปัญหาของประชาชนเช่นภาวะน้ำท่วมแทนที่จะสนใจเรื่องการเมืองซึ่งการกล่าวเช่นนี้อาจถูกกล่าวว่าเป็นการหลีกเลี่ยงการตอบคำถามเกี่ยวกับการเชื่อมโยงกับมูลนิธิกันจอมพลัง แต่ที่น่าสนใจมากกว่าคือกธนาคารและมูลนิธิธรรมนัสซึ่งเป็นมูลนิธิที่กธนาคารระบุในข้อบังคับของตนมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับมูลนิธิกันจอมพลังหรือเพียงเป็นเพียงความสัมพันธ์ทางการเมืองเท่านั้นหรือมีสิ่งอื่นในเบื้องหลังที่น่าสนใจอาจเป็นสิ่งที่น่าสำรวจต่อไป ในขณะที่กธนาคารยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิกันจอมพลังก็ยังมีคำถามที่คงค้างอยู่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างกธนาคารและมูลนิธิต่างๆที่อาจมีผลกระทบต่อการเมืองและสังคมคำถามเหล่านี้อาจเป็นสาระสำคัญในการเข้าใจสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยทั้งในปัจจุบันและในอนาคต